รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการ Home Hashtag วันนี้กับผมครับกสิวัฒน์สวนเกต วันนี้เราอยู่บนภูฝอยลมครับ เราอยู่ด้านหน้าของ อุทยานน้ำตกคอยนางนั่นเองนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านครับนะฮะคงจะเคยมาที่นี่แล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับเราได้นัดแนะกับพี่ ๆ ทางเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้นะครับ ว่าจะได้ทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับนะฮะได้พาที่จะนำทางเราไปนะครับไปท่องเที่ยวบนพื้นที่ของภูฝอยลมแห่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งยังคงมีอีกหลายที่นะครับที่คุณยังไม่เคยสัมผัสนะครับ วันนี้เราจะไปดูกันว่าที่นี่ครับมีอะไรกันบ้างครับที่บนภูฝอยลมแห่งนี้ครับ เราอยู่บริเวณน้ำตกคอยนางครับและเราก็ต้องมีผู้นำทางแน่นอนครับวันนี้ต้องแนะนำพี่จากวนอุทยานนะครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่ครับ
ครับผมนายลำไพงามขำ
ครับผม
ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตรวจป่าประจำหน่วยป้องกันรักษาป่าที่อด6หนองแสงครับ
ครับผมชื่อพี่ชื่อเล่นพี่ชื่อเล่น
ชื่อไพเฉยๆครับ
พี่ไพเนาะ
ครับผม
ปกติครับพี่ไพบอกว่าพูดภาษากลางไม่แข็งแรงครับต้องพูดภาษาอีสานบ้านเฮาก็ได้ไอ้ภาษาอีสานก็ได้ครับ
ครับผม ครับผม
เมื่อนี้
ถนัดดี
เฮาอยู่น้ำตกคอยนาง นะครับมองนี่
แม่นแม่นครับ
ผมบอกเลยว่า ผมเป็นคนอุดรครับแต่ว่าไม่เคยมาเที่ยวหมองนี้เลย
<laughs>
นะฮะ ก็มาเห็นความสวยงามหมองนี้เมื่อนี้ไอ้ไพ่เนี่ย15ผมไปใส่แน่
ก็เมื่อนี้ก็มีว่าสิไปเริ่มแรก จุดแรกก็คือ
ครับ
แร่ธาตุเนาะ
เบิ่งหมองนี้ก่อนงามๆให้เบิดก่อนแล้วต้องสิไปแร่ธาตุ
ครับ ครับผม
แต่ว่ามีอีกหลายหม่องเนาะที่ไปกันมื้อนี้
ก็มีหลายจุดครับ อีกประมาณ
นะครับ
3-4 จุด
ครับคงที่ต้องรบกวนพี่ไพ่นี่แหละครับนำทางพวกผมแน่มื้อนี้
อ๋อครับผมครับ
นะครับนะอาจจะใช้เวลาหน่อยเนาะมื้อนี้
ครับครับบ่เป็นหยังครับ
นะ ครับผมไปจุดไหนเขาจะไปต่อมึงไหนครับตรงนี้ โอเคเอาตามที่25ไปเลย
ครับครับ
นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากน้ำตกคอยนางนะครับเราน่าจะไปที่ แหลธาตุนะครับคงไม่ไกลกันมากครับแต่ว่า บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของลานหินนะครับในบริเวณนั้นครับเราไปดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ ตอนนี้เราอยู่จุดที่เรียกว่าแหลธาตุนะครับซึ่งพี่ไพบอกว่ายังไม่มีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งพี่เขาพาเรา บุกตะลุยป่าเข้ามาครับมาดูนะฮะนี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับบริเวณนี้ครับแหลธาตุครับ ตำนานเรื่องเล่า ไม่แน่ชัดครับว่าชาวบ้านนั้นเขา รู้เขาเห็นมายังไงนะครับแต่ว่าพี่ไพบอกว่า เรื่องตำนานเนี่ยไม่รู้จริงๆแต่ว่าตั้งแต่เกิดมาแล้วก็เห็นนี่แหละครับแหลธาตุเป็นกลุ่มหินนะครับตั้งแต่ สมัยยุคก่อนนะครับเป็นเรื่องของการกัดเซาะของน้ำนั่นเองนะฮะทำให้เกิด หินรูปต่างๆนั่นเองครับแปลกประหลาดครับ แต่ว่าความสวยงามอาจจะไม่ได้สวยมากมายครับแต่ว่าเป็นความแปลกตาที่เรา ได้มาเห็นตรงนี้นะฮะ นี่แหละครับพื้นที่ของอำเภอ หนองแสงบางส่วนครับ ซึ่งก็จะเห็นแบบเป็นแบบนี้ครับเป็นหินนะครับเป็นรูปร่างต่างๆครับ บรรยากาศวันนี้ ร้อนหน่อย ครับเป็นการทดสอบอดทน อีกรูปแบบหนึ่งกับทีมงานของเราครับ ถึงแล้วครับนี่ฮะคือบริเวณแหล่ธาตุครับ จะเป็นหิน เป็นกลุ่มหินต่างๆนะครับมากมายตรงนี้ นะฮะ เห็นว่าท่านรองผู้ว่าท่านเดิมครับท่านรองณรงค์พลละเอียดครับเคยมา เดินสำรวจนะครับ ความสวยงามที่นี่นะฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็สิ่งที่เห็นรอบข้างนะครับตอนที่เดินมา เรื่องของ แมลงผีเสื้อครับ สวยงามครับที่นี่เยอะแยะมากมาย นะฮะพี่ไผ่ก็อยู่แถวๆนี้ครับท่านก็ได้มาอยู่ในบริเวณนี้แล้วนะครับกับแหล่ธาตุพี่ๆจาก วนอุทยานนะครับก็ได้พาเรามาถึงที่นี่ครับ เนี่ยนี่คือ ไฮไลท์ของที่นี่ครับเป็นหิน แหล่ธาตุก็แปลกประหลาดมาก ขึ้นไปอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่คือจุดไฮไลท์นะครับเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ครับ แหลธาตุครับ จุดนี้ครับ เป็นหิน3ก้อนนะครับหิน2ก้อนนี้อยู่ตรงนี้และอีกก้อนหนึ่งครับก็ ค้างอยู่ข้างบนครับ เป็นประติมากรรมของธรรมชาติครับ จะเล่าให้ฟังว่าแหลธาตุนั้น ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามานะครับเนื่องนอกจากจะเป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่รวมไปถึงชาวบ้านที่จะไปเก็บของป่าด้านบนนะครับ น้อยคนที่จะเห็นนะครับแหลธาตุนะครับเพราะว่ายังไม่มีการพัฒนา เรามาช่วยกันคิดครับว่าจะทำจุดนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างไรให้ออกมาดูดีครับผมกำลังคิดอยู่ว่า จะทำท่าไหนในการถ่ายรูปกับ หิน3ก้อนนี้ต้องลองดูครับ ยืดสูงก็ไม่ได้ครับตะคริวจะกินขา เอาท่านี้คงได้มั้งไม่ถึงอ่ะ ก็เป็นบริเวณ ลานหินครับแหลธาตุไม่กว้างมากนักครับก็เป็นแคบๆตรงนี้เลยไปด้านนู้นก็จะเป็นลานหินธรรมดาแล้วก็เป็นเรื่องของ ทุ่งดอกไม้นะครับ พี่ๆครับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ถ้ำรูหรือว่าถ้ำฮูแล้วก็ถ้ำพระด้วยนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศอีกหนึ่งวิวครับที่เรายังไม่เคยเห็นครับไปกันครับ
โฮมเคเบิลทีวีเพิ่มจุดบริการอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าณบริเวณชั้น G ติดบันไดเลื่อนฝั่งท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10:30 น.ถึง 19 น.ของทุกวัน สอบถามเพิ่มเติมโทร 042 344 444 ต่อ 12
ดิจิตอลทีวีดีกว่าระบบเดิมยังไง
โทรทัศน์ของประเทศเราแต่เดิมจะเผยแพร่ออกอากาศในระบบอนาล็อก แต่เมื่อเปลี่ยนมาใช้ระบบดิจิตอลแล้ว สิ่งที่ได้มาก็คือการรับชมทีวีด้วยคุณภาพสัญญาณที่ดีขึ้น ภาพแบบจอกว้าง ความคมชัดสูงในระดับ HD ระบบเสียงที่ดียิ่งขึ้น และยังทนทานต่อสัญญาณรบกวนต่างๆ นานาอีกด้วย สิ่งที่ได้มาอีกอย่างก็คือจำนวนช่องรายการโทรทัศน์แบบฟรีทีวีที่จะมีเพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่มีเพียง 6 ช่อง ก็จะมีเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็น 48 ช่อง
สำหรับสมาชิก Home Cable TV รับชมช่องคุณภาพเพิ่มอีก 62 ช่อง เพียงมัดจำกล่องดิจิตอล 1,000 บาท ก็ได้รับชมรวมเป็น 110 ช่อง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Home Cable TV 042 344 444
อยู่ที่ไหนก็จ่ายได้ง่าย สะดวกและรวดเร็ว เพียงสอบถามยอดค่าบริการ ชำระผ่านบัญชีบริษัท Home Cable TV and Video 1990 จำกัด ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาตึกคอมแลนด์มาร์คอุดรธานี เลขที่บัญชี 406-045882-3 ธนาคารกรุงเทพสาขาอุดรธานี เลขที่บัญชี 284-7456544-4 ธนาคารกสิกรไทย สาขาอุดรธานี เลขที่บัญชี 110-2-55440-8 แล้วส่งหลักฐานการโอนเงิน พร้อมเขียนชื่อที่อยู่ตามที่ติดตั้งได้ที่ ID Line Home Cable TV สอบถามเพิ่มเติมโทร 042 344 444
ตรงนี้เรียกว่าแหลสะอาดครับ เป็นต้นน้ำที่จะไหลลงไปนู่นแหละฮะกุมภาวาปีเลยครับไปที่ ทะเลบัวแดงครับซึ่งตรงนี้ครับอยู่น่าจะอยู่ประมาณ กลางๆของภูฝอยลมครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปครับบอกว่ามีจุดชมวิวอยู่ด้านนู้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องมาชมความงามก่อนครับน้อยคนที่จะมาเห็นนะตรงนี้แหลสะอาดครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่แจ้งว่าบอกว่านี่คือจุดชมวิวนะครับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับซึ่งมันจะขึ้นตรงนั้นครับตรงพอดีเลยฮะถ้าหากว่าเรามาตอนเช้านะตอนเช้ามืดก็จะเห็นพระอาทิตย์นั้นขึ้นตรงจุดนั้นนั่นเองนะครับ เดินมาจากตรงแหลสะอาดนิดเดียวเองนะฮะตรงนี้ครับ แล้วก็เราจะปิดทริปครับสำหรับเทปนี้ฮะน่าจะเป็นถ้ำพระแล้วก็ ถ้ำรูนะครับอีกนิดเดียวครับเดี๋ยวเราจะได้ชมกันว่าที่ภูฝอยลมนั้นจริงๆแล้วมีหลายที่ครับที่ยังคงมีความสวยงามอยู่นั่นเองนะครับ ระหว่างเส้นทางที่เป็นเส้นทางระหว่างสินภูห้อมนะครับเป็นแหล่งก๊าซนะครับที่นี่ครับที่บนภูฝอยลมครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะมีถ้ำแบบนี้อยู่นะครับที่นี่เรียกว่าถ้ำรูครับนะฮะพี่ไพบอกว่า เคยมีพระนะครับมาเคยเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมที่นี่อยู่นะครับมีร่องรอยอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่แหละฮะบรรยากาศถ้ำรูครับพี่ๆทีมงานของเราได้พาเข้ามาครับ ซึ่งจะเป็นทางเดินเข้าไปอีกนะฮะ มันมหัศจรรย์นะ มันอยู่ไม่ไกลบ้านที่ตัวเมืองอุดรไม่ไกลบ้านเรานะ แต่ว่าเราไม่เคยมาเลยฮะ เนี่ยครับมี กุฏิอยู่นะครับหลังหนึ่ง พี่ๆทีมงานครับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเป็นอยู่ในเขตวัดนะครับวัดอะไรนะพี่ วัดภูสังโคนะครับเป็นเขตวัดอยู่นะครับก็น่าจะเป็นที่ปลีกวิเวกครับปฏิบัติธรรมนะฮะโอ้น่าสนใจมากครับสถานที่นี้เรียกว่า ถ้ำรูนะครับ คือด้านบนนะครับคุณผู้ชมครับด้านบนเราเดินมาอาจจะไม่เห็นว่ามันจะมีถ้ำอยู่ด้านล่างนะครับแต่พอได้เดินลงไปแล้วนะครับนั่นคือความมหัศจรรย์ครับที่นี่ฮะ ถ้ำรูครับโอ้สุดยอดสุดยอด นี่คือ ด้านในครับถ้ำพระนะครับตอนนี้ ค่อนข้างที่จะเย็นแล้วครับประมาณบ่าย 4 โมงกว่าๆแล้วนะฮะ แสงไฟก็ มีอยู่บ้างเล็กน้อยครับก็วันนี้ก็ ค่ำเร็วครับจะหนาวแล้วนะด้านในมีค้างคาวครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ครับบอกว่าด้านในนั้นจะมีค้างคาวกันอยู่อ่ะเรามาดูกันหน่อยครับ นี่ ตอนนี้ เราอยู่ภายในถ้ำพระครับเดินลงมาด้านล่างตรงนี้ครับก็มีค้างคาวอยู่ เยอะพอสมควรครับนะฮะเรามารบกวนเขาครับแต่ว่า อยากให้เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับตรงนี้ฮะ จริงๆแล้วจะมี พระนะครับมาปฏิบัติธรรมอยู่ด้านบนด้วยนะครับวันนี้ยังไม่เห็นท่านนะครับ โอเคครับพี่ นี่คือ นี่ฮะค้างคาว ถ้ำพระครับ นี่ฮะ นี่แหละครับนี่คือ ถ้ำพระครับ ด้านบนของภูฝอยลมนะครับที่อำเภอหนองแสงครับต้องขอบคุณพี่ๆนะครับจากวนอุทยานนะครับวนอุทยานแห่งชาตินะครับน้ำตกคอยนางครับซึ่งได้พาเราท่องเที่ยวครับ วันนี้ครับได้แฮชแท็กหลายๆเรื่องครับตั้งแต่ น้ำตกนะครับ เรื่องของน้ำตก แล้วก็มาที่ถ้ำนะครับหลากหลายครับวันนี้ เราได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายครับ ยังไงผมจะกลับมาที่นี่อีกครับทางเจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าที่นี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายครับที่ยังรอการเปิดเผยรอการประชาสัมพันธ์อยู่นะครับซึ่งเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับที่พื้นที่ของอำเภอหนองแสงครับวันนี้ Home Hashtag ครับเวลาหมดแล้วครับเจอกันใหม่พบกันใหม่ครับในช่วงของเทปหน้าสัปดาห์หน้าว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับสำหรับเทปนี้วันนี้ต้องลาไปก่อนครับขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ